สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในเช้าวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องบำนาญแห่งชาติถ้วนหน้า ที่ตอนนี้มีกระแสข่าวออกมาเยอะมากๆว่าจะปรับจากเดิมที่เคยได้แบบขั้นบันได หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาท โดยล่าสุดบำนาญแห่งชาติถ้วนหน้าจะได้รับเป็น หนึ่งพัน บาทถ้วนถึงกันไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามนะคะ คือไม่มีแล้วแบบขั้นบันได โดยล่าสุดคาดว่าจะมีการนำเสนอเข้าครม.ในวันอังคารนี้ก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะสำหรับข่าวนี้ที่มาก็นำมาจากแฟนเพจ Facebook ของคุณลังสีมาลอดรัศมีนะคะ ซึ่งเป็นสสฝ่ายค้านเนาะก็ได้มีการลงไว้ใน Facebook ส่วนตัวนะคะว่าเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม คณะกรรมาธิการสวัสดิการสังคมสภาผู้แทนราษฎร โดยนางสาวลังสีมาลอดรัศมี ประธานคณะกรรมาธิการสวัสดิการสังคมและนายจุติไกรฤกษ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่ากระทรวงพม.นั่นเองนะคะ ได้มีการหารือข้อราชการร่วมกัน โดยการหารือข้อราชการในวันนี้ที่เกิดขึ้นก็เนื่องจากคณะกรรมาธิการการสวัสดิการสังคมพยายามเร่งรัดให้รัฐบาลพิจารณาความเป็นไปได้ในการจ่ายบำนาญพื้นฐานแห่งชาติให้กับประชาชนผู้สูงอายุก่อนสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบห้า นี้จะหมดวาระนะคะ ซึ่งการหารือตรงนี้เนี่ยทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ได้มีการรับปากว่าจะเสนอเรื่องในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันอังคารที่จะถึงนี้นะคะ เกี่ยวกับข้อเสนอของคณะกรรมาธิการซึ่งประสงค์จะให้รัฐบาลพิจารณายกเลิกการจ่ายเบี้ยยังชีพแบบขั้นบันไดแต่ให้จ่ายเบี้ยยังชีพในอัตรา หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้าทุกคนก่อน และเมื่อสถานการณ์ทางเศรษฐกิจของประเทศดีขึ้น จะได้พิจารณาปรับอัตราเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นให้ใกล้เคียงกับเส้นความยากจนหรือที่ประมาณ สามพัน บาทนะคะ ตรงนี้เป็นกระแสข่าวที่มาแรงมากๆในช่วงนี้นะคะ แต่ว่าทางเราข่าวใส่ขวดและน้อยก็ คิดว่ายังไงก็ตามให้รอดูวันพรุ่งนี้ก่อนนะคะ เนื่องจากว่าการที่เขาจะเสนอเข้าครม.ในวันพรุ่งนี้เนี่ย แต่ว่าในความเป็นจริงแล้ว ขั้นตอนการพิจารณาบำนาญมันจะต้องมีการผ่านมติที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูกันอีกครั้งหนึ่งว่าเขาจะมีการผ่านเรื่องนี้ออกมาไหม ซึ่งถ้าเกิดว่าได้จริง ก็เป็นเรื่องน่ายินดีนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากให้ผู้สูงอายุทุกท่านนะคะ รอดูก่อนตรงนี้เป็นเพียงกระแสข่าวที่เราก็นำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบว่ามีที่มาที่ไปจากไหนนะคะ แล้วก็มีความเป็นไปได้ไหมจริงๆแล้วถ้าถามว่าเป็นไปได้ไหมก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าช่วงนี้ก็ใกล้เลือกตั้งเนาะก็อาจจะเป็นไปได้ที่เขาจะเพิ่มให้สำหรับในช่วงนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีข่าวเรื่องนี้ออกมาทางเราข่าวใส่ขวดและน้อยก็จะรีบแจ้งให้กับกลุ่มผู้สูงอายุทุกท่านได้รับทราบแน่นอนนะคะ ทีนี้ไหนๆเรามาพูดกันถึง เรื่องเงินที่เขาจะปรับขึ้นแล้วนะตรงนี้วันนี้นายก็มีข่าวเกี่ยวกับการเพิ่มวงเงินหลายๆวงเงินในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยเดือนกันยายนจะมีเงินโอนเข้าให้หลายวันหลายโครงการด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่วันที่หนึ่งกันยายนก่อนเลยนะคะสำหรับวันที่หนึ่งกันยายนกลุ่มผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะ กลุ่มนี้สำหรับใครที่ได้รับเป็นเงินรูดซื้อสินค้า สามร้อย กับ สองร้อย บาทนะคะ กลุ่มนี้จะมีเงินเพิ่มกำลังซื้อโอนเข้าให้อีก สองร้อย บาท ไม่ใช่เฉพาะกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้นยังเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มบัตรประชาชน หรือว่ากลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน กลุ่มเปราะบาง หรือที่เราเรียกว่ากลุ่มเราชนะเก่านั่นเองนะคะ กลุ่มนี้ก็จะได้รับเงินโอนเข้า สองร้อย บาทเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือสามารถนำไปรูดซื้อสินค้าได้เลยนะ ก็คือใช้เหมือนเหมือนกับทุกครั้งที่เราได้นะคะ ส่วนอีกโครงการหนึ่งที่จะโอนเข้าให้ในวันที่หนึ่งกันยายน ตรงนี้จะเป็นโครงการ คนละครึ่งเฟสห้านั่นเองจะมีเงินโอนเข้าให้ แปดร้อย บาทนะคะ ก็เริ่มใช้กันได้เลยสำหรับคนเก่านะคะ ใครที่ยังไม่ได้เข้าไปกดยืนยันสิทธิ์นะคะ ก็สามารถเข้าไปกดได้เลย ส่วนคนใหม่ตอนนี้ก็น่าจะได้ เอส เอ็ม เอส กันมาแล้วนะคะ ใครที่ได้ เอส เอ็ม เอส แล้วก็ให้โหลดแอปเป๋าตังมา แล้วก็ทำการยืนยันตัวตน ถ้าเกิดยืนยันไม่ผ่านแนะนำให้ไปที่กรุงไทยนะคะ เขาทำให้แป๊บเดียวก็จะได้ใช้โครงการคนละครึ่งเฟสห้าได้เลยนั่นเองนะคะและเน้นย้ำนะคะสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสห้าไม่ใช่ว่ามีเงินโอนเข้ามาแล้ว แปดร้อย จะใช้ได้ยาวไปถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ จะต้องมีการใช้วงเงินครั้งแรกจะเป็น ห้า บาท สิบ บาท ยี่สิบ บาท หนึ่งร้อย บาทได้หมดเลย ก่อนวันที่ สิบสี่ กันยายนถึงจะใช้วงเงินตรงนี้ได้จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ ไม่มีการใช้วงเงินก่อนวันที่ สิบสี่ กันยายนก็จะถูกตัดสิทธิ์อัตโนมัตินั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันที่หนึ่งก็มีเงินโอนเข้าให้หลายรายการเลย ถัดมานะคะก็จะเป็นวันที่ สิบ กันยายน ซึ่งรอบนี้เนี่ยตรงกับวันเสาร์ เพราะฉะนั้น เงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุสำหรับเดือนกันยายนจะโอนเข้าให้ในวันศุกร์ที่ เก้า กันยายนนะคะ แต่ตรงนี้ยังได้รับเหมือนเดิมคือเป็นแบบขั้นบันไดอยู่นะ ก็คือ หกร้อยถึง หนึ่งพัน บาทตามช่วงอายุนะคะ ก็คือสามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลย ใครยังไม่กดเขาก็ไม่ได้ยึดคืน สามารถเก็บสะสมไว้ได้นะคะส่วนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่ทางรัฐบาลเพิ่มให้พิเศษตามช่วงอายุก็คือ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาท ตรงนี้จะมีการโอนเข้าให้อีกครั้งหนึ่งเป็นเดือนสุดท้าย ซึ่งจะได้รับในวันที่ สิบเก้า กันยายนนั่นเองนะคะ ก็จะทำให้เดือนนี้เนี่ยกลุ่มผู้สูงอายุได้รับเงินหลายวงเงินด้วยกันเลยนะคะ และสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังได้รับเงินอีก ห้าสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาทในวันที่ สิบห้า ด้วยนะ ตรงนี้จะได้เฉพาะผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีนะคะ ใครที่เมื่อวันที่หนึ่งได้ สองร้อย ก็จะได้รับเพิ่ม ห้าสิบ บาท ใครที่วันที่หนึ่งได้รับ สามร้อย ก็จะได้รับเพิ่ม หนึ่งร้อย บาท แล้วก็วันที่ ยี่สิบสอง เงินโอนของกลุ่มผู้พิการที่ได้รับ สองร้อย บาทก็ยังได้รับเหมือนเดิมนะคะ ส่วนค่าน้ำค่าไฟตรงนี้ก็ยังได้รับเหมือนเดิมเช่นเดียวกันในเดือนกันยายนก็จะมีเงินโอนเข้าให้หลายวงเงินด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นเช็คให้ดีๆว่ามีเงินอะไรโอนเข้าให้บ้าง สำหรับเช้าวันนี้นายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้ทราบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ